สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ พบเจอนะครับ กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับ การคำนวณหวยรัฐบาลนะครับ2ตัวล่างนะครับ ข้อมูลตรงนี้นะครับ ข้อมูล2ตัวล่างนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่ ท่านผู้ชมนะครับจะไปเริ่มรับชมกันนะครับ ก็ คลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะทำขึ้นมานะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับ ในการรับชมคลิปวิดีโอตรงนี้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมก็จะคำนวณนะครับย้อนหลังให้ดูนะครับ แล้วก็ให้ดูสถิตินะครับ ของงวดที่ผ่านมานะครับว่า ตัวเลขที่ผมได้ฟันธงให้ไปนั้นนะครับ เป็นเลขอะไรกันบ้างนะครับ ทีนี้นะครับเราก็ มาเริ่มกันเลยนะครับ ผมจะคำนวณในงวดวันที่ 16 กันยายนนะครับ ผลประกาศจะออกในงวดวันที่ 1 ตุลาคมกันนั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ลำดับแรกนะครับลำดับที่1นะครับ เรามาเริ่มกันที่ตำแหน่งนะครับ หลัก10นะครับ กันก่อน สำหรับตำแหน่งที่1นะครับ ให้ เพื่อนๆนะครับมาดูที่ตำแหน่งนะครับ หลักหน่วยนะครับของเลขหน้า3ตัวนะครับ ครั้งที่1นะครับ เสร็จแล้วนะครับนำมาบวกกับหลักหน่วยนะครับ เลขท้าย3ตัวครั้งที่1นะครับนำ2ตำแหน่งนี้บวกรวมแต้มกันนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ดึงลงมาวางเป็นตำแหน่งแรกตำแหน่งตรงนี้นะครับ แบบนี้ พอได้ตำแหน่งตรงนี้แล้วนะครับ บวกกันแบบนี้นะครับ เราก็นำผลบวกของตรงนี้มาวางเป็นตำแหน่งตรงนี้นะครับ9บวก9นะครับ ก็จะได้เท่ากับ18นะครับ เราก็จะใช้เลข8นะครับ เพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นแบบนี้ นะครับ เสร็จแล้วเราก็บวกตั้งไว้ เสร็จแล้วมาดูตำแหน่งต่อไป ตำแหน่งต่อไปเราจะใช้ตำแหน่งหลักหน่วย นะครับ ของเลขท้าย3ตัวนะครับ ครั้งที่2นะครับ ก็คือเลข7นั่นเอง เราก็จะนำเลข7มาวางตรงนี้ นะครับ เสร็จแล้วเราก็บวกเป็นแนวตั้งลงมานะครับ8บวกกับ7นะครับ ก็จะได้เท่ากับ15นะครับ พอเราได้เลข5แล้วนะครับ เราก็บวกขยายแต้มครั้งละ1แต้มให้ได้5ตัวนะครับ5ก็จะเป็น6นะครับ6ก็จะเป็น7นะครับ7ก็จะเป็น8 8ก็จะเป็น9นะครับ แบบนี้ นะครับ นี่คือโครงสร้างตัวเลขในสูตรที่1นะครับ ต่อไปนะครับเราก็มาดูกันต่อนะครับที่ตำแหน่งหลักหน่วยนะครับ สำหรับหลักหน่วยนะครับตำแหน่งที่1ที่เรา จะใช้กันนะครับ ก็คือเราจะใช้ตำแหน่ง หลักร้อยนะครับ ของเลขท้าย3ตัวนะครับ ครั้งที่1นะครับ ก็คือตำแหน่งตรงนี้ นะครับ เราก็จะดึงเลข3นะครับ มาวางตั้งเป็นตำแหน่งแรกนะครับ แบบนี้ เสร็จแล้วนะครับ เราจะมาบวกด้วย หลักร้อยนะครับของ เลขท้าย3ตัวนะครับ ครั้ง ที่2นะครับ กับ หลักหน่วยนะครับ เลขท้าย3ตัวครั้งที่2เหมือนกันนะครับนำ2ตำแหน่งนี้มาบวกรวมแต้มกันนะครับเอาผลลัพธ์มาวางคู่กับเลข3นะครับ0บวกกับ7นะครับก็ได้เท่ากับเลข7แบบนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็บวกเป็นแนวตั้งลงมานะครับ3บวก7นะครับก็ได้เท่ากับ0 0บวก1นะครับ ก็จะได้เท่ากับ1 1ก็จะเป็น2นะครับ2ก็จะเป็น3 3ก็จะเป็น4นะครับนี่คือโครงสร้างตัวเลขในสูตรที่1นะครับต่อไปเรามาดูกันต่อนะครับในสูตรที่2นะครับ สำหรับในสูตรที่2นั้นนะครับ ลำดับแรกเลยนะครับเราจะใช้จากตำแหน่งแรกนะครับ ตรงนี้นะครับสูตรที่2นะครับตำแหน่งแรกนะครับเราก็จะดึง ตำแหน่งตรงนี้นะครับนำเลข9มาวางนะครับตำแหน่งที่1แบบนี้ นะครับ ดึงนะครับเลข3มาวาง นะครับแบบนี้ นะครับ แบบนี้นะครับพอวางแบบนี้เสร็จแล้วนะครับตำแหน่งต่อไปนะครับเราก็จะวางนะครับเลข64นะครับเป็นโค้ดตายตัวของเรานะครับก็คือมาจากปี 2564 นะครับนั่นเองเราจะใช้เพียงแค่2ตัวนี้เท่านั้นนะครับ เลข64แบบนี้นะครับ พอได้แบบนี้แล้วนะครับเราก็จะบวก ลงมานะครับ9บวก4นะครับก็จะได้เท่ากับ13นะครับ เราก็จะใช้เลข3เพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้น แบบนี้นะครับ3บวก4นะครับก็จะได้เท่ากับ7นะครับเราก็จะใช้เลข7ตัวเดียวเช่นกันนะครับ ทีนี้นะครับที่มาที่ไปนะครับต่อไปนะครับตำแหน่งต่อไปนะครับก็คือตำแหน่ง ตรงนี้นะครับในช่อง ตำแหน่งตรงนี้นะครับตำแหน่งสำคัญ นะครับผมนะครับนำจากรางวัลใหญ่ที่เหลืออยู่ข้างบนนะครับสำหรับ ตำแหน่งตรงนี้นะครับ ตำแหน่งในช่องนี้นะครับ สำหรับ งวดนี้นะครับผมคิดได้เป็นนะครับ เลข6นะครับตรงนี้ เลข6นะครับ สำหรับฝั่งนี้นะครับก็ เป็นเลข0นะครับทีนี้นะครับคิดอย่างไรนะครับก็นำมาบวกกันนะครับ6บวกกับ6นะครับก็จะได้เท่ากับ12นะครับ วางเลข2เสร็จแล้วนะครับบวกกันแบบนี้2บวก3นะครับก็ได้เท่ากับเลข5พอได้เลข5แล้วนะครับให้บวกครั้งละ3แต้มนะครับให้ได้3ตัวนะครับ5บวกกับ3นะครับก็ได้เท่ากับ8นะครับ8บวกกับ3นะครับ8บวก3ก็จะได้เท่ากับ11นะครับ แบบนี้นะครับ ต่อไปมาบวกต่อนะครับที่ตำแหน่งหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยนะครับก็0บวกกับ6ก็จะได้เท่ากับ6เหมือนเดิมนะครับ6บวกกับ7 6บวก7ได้เท่ากับ13นะครับ3บวก3ก็จะได้เท่ากับ6นะครับ6บวก3ก็ได้เท่ากับ9แบบนี้ นะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็มาจับคู่กับโครงสร้างตัวเลขนะครับในสูตรที่1นะครับ สำหรับสูตรที่1นะครับที่เราจับคู่ได้มานะครับก็จะมีเลข5นะครับที่ยังมีคู่นะครับเลข8แบบนี้นะครับ สำหรับหลักหน่วยนะครับก็จะมีนะครับเลขที่ตรงกันนะครับก็คือ เลข3นะครับตัวเดียวเท่านั้นแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับเมื่อเรานำมาจับคู่กันนะครับก็จะได้ตัวเลขนะครับเราก็จะวางตัวเลขแบบนี้นะครับวางเลข5นะครับ กับเลข8นะครับแบบนี้เสร็จแล้วนะครับ ฝั่งหลักหน่วยนะครับเราก็จะใส่เลข3ไป แบบนี้นะครับ ข้อมูลของเรานะครับที่เราคิดออกมานะครับก็จะได้เป็นนะครับ53นะครับกับ83ทีนี้มาดูผลประกาศนะครับ ในงวดถัดไปผลประกาศในงวดถัดไปนะครับผลประกาศออกมานะครับ2ตัวล่างรัฐบาลนะครับที่ผม นะครับ ออกมานะครับ83นะครับข้อมูลตรงนี้นะครับอันนี้นะครับเป็นข้อมูล อย่างที่ข้อมูลของเรานะครับที่เราคิดมานะครับในงวดที่แล้วนะครับ ก็จะมาตรงนี้นะครับ ก็ติดกันมานะครับ2ตัวนะครับสำหรับงวดที่แล้วนะครับที่ผมฟันธงให้ไปนะครับก็มีเลขนี้นะครับเลข83ตัวเดียวนะครับ ท่านใดนะครับที่อยู่ในกลุ่มนะครับก็ได้รับข้อมูลตรงนี้ไปนะครับ ทุกงวดนะครับต่อไปนะครับเราก็ มาเริ่มคำนวณในงวด วันที่1ตุลานะครับผลประกาศจะออกในงวดวันที่ นะครับ16ตุลาคมนะครับนั่นเองนะครับ งวดนี้นะครับ เหมือนเดิมนะครับลำดับแรกเลยนะครับที่เราจะมาดูก็ คือนะครับ ตำแหน่งตรงนี้นะครับ กับตำแหน่งตรงนี้นะครับบวกรวมแต้มกันนะครับ5บวกกับ9นะครับก็จะได้เท่ากับ14นะครับ เราก็จะดึงเลข4มาวางเป็นตำแหน่งแรกนะครับ แบบนี้นะครับเสร็จแล้วบวกตั้งไว้ นะครับตำแหน่งต่อไปนะครับนำเลข9มาวาง นะครับตำแหน่งหลักหน่วยนะครับของ เลขท้าย3ตัวครั้งที่2ก็คือเลข9นะครับเสร็จแล้วนะครับ4บวกกับ9 4บวก9ก็จะได้เท่ากับ13นะครับเราก็จะวางเลข3เสร็จแล้วบวกครั้งละ1แต้มให้ได้5ตัวนะครับ3ก็จะเป็น4นะครับ4ก็จะเป็น5 5ก็จะเป็น6นะครับ6ก็จะเป็น7นะครับนี่คือโครงสร้างตัวเลขในสูตรที่1นะครับ ต่อไปนะครับตำแหน่งต่อไปนะครับหลักหน่วยนะครับเราก็จะเริ่มที่ ตำแหน่งนะครับหลักร้อยนะครับของเลขท้าย3ตัวครั้งที่1นะครับนำเลข3มาวางตำแหน่งแรกแบบนี้ นะครับเหมือนเดิมต่อไปนะครับเราก็จะมาใช้ ตำแหน่งนะครับหลักร้อยนะครับของเลขท้าย3ตัวนะครับครั้งที่2นะครับนำมาบวกกับ หลักหน่วยนะครับเลขท้าย3ตัวครั้งที่2นะครับนำ2ตำแหน่งนี้บวกรวมแต้มกันนะครับ4บวกกับ9นะครับก็ได้เท่ากับ3นะครับ เสร็จแล้วนะครับนำ3บวกกับ3นะครับ3บวก3นะครับก็จะได้เท่ากับเลข6นะครับพอได้เลข6แล้วให้บวก1แต้มทุกครั้งนะครับให้ได้5ตัวนะครับ6บวก1นะครับก็จะเป็น7นะครับ7ก็จะเป็น8นะครับ8ก็จะเป็น9 9ก็ จะเป็น0นะครับแบบนี้ ทีนี้คือโครงสร้างตัวเลขนะครับใน สูตรที่1นะครับเมื่อนำมาจับคู่กันแล้วนะครับก็จะได้ทั้งหมดนะครับตัวเลขทั้งหมดนะครับ25ชุดนะครับ25ชุด นะครับ แต่ทำยังไงนะครับให้ตัวเลขนะครับเหลือ1ชุดหรือ2ชุดนะครับเหมือนงวด ที่ผ่านมานะครับ ทำยังไงนะครับ ทำยังไงนะครับให้ตัวเลขนะครับเหลือเพียงแค่2ชุดหรือ1ชุดแบบนี้นะครับ ต้องรู้นะครับตำแหน่งตรงนี้นะครับที่มาของตำแหน่งตรงนี้นะครับ ถ้า ท่านใดนะครับที่ชื่นชอบนะครับในวิธีคิดวิธีคำนวณตรงนี้นะครับก็ กดไลค์นะครับกดติดตามนะครับ กันไว้นะครับก็จะได้ไม่พลาดข้อมูลนะครับที่ผมได้นำ เสนออยู่นะครับตรงนี้นะครับก็หลังจากจับคู่25ชุดนี้นะครับก็ผมก็มีนะครับโครงสร้างตัวเลขนะครับใน25ชุดนี้นะครับให้ทุกท่านนะครับได้ดูกันด้วยนะครับ ก็จะมีนะครับตัวเลขนะครับแบบนี้นะครับโครงสร้างตัวเลขนะครับเหมือนงวดที่ผ่านมานะครับผมก็ นะครับได้ฟันธงให้ไปนะครับที่ตัวเลข83นะครับ แม่นๆตรงๆกันแบบนี้เลยทีเดียวนะครับทีนี้ ตัวเลขโครงสร้างตัวเลข25ชุดนี้นะครับจะออกในงวดวันที่16นะครับตุลานะครับที่จะถึงนี้นะครับก็ นำข้อมูลนะครับทั้ง25ชุดนี้นะครับไปพิจารณาหรือท่านใดนะครับที่ต้องการเพียงแค่ ชุด1ชุดนะครับ เพียงแค่1ชุดนะครับก็ สอบถามผมเข้ามาได้เลยนะครับผมชื่อเดชานะครับยินดีให้คำปรึกษานะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์064553นะครับ6764นะครับหรือสะดวกทางไลน์นะครับก็ add ID ไลน์กันเข้ามาได้เลยนะครับ สำหรับข้อมูลตรงนี้สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ขอสวัสดีครับ